ข้าว
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ แล้วสาวนำหน้าพาทางเนาะ <laughs> แม่สาวอะไรบ่
มาทำงานจ้างก็เงินคือหมากคือผู้
โดย
ที่จะหา
ย่าไปหาแล้วบ่หรือจั่งใด
ว่าจะ
มันน่ะบ่
หาก็ทำงานฮะ แต่คนตกไปเองก็ได้ที่เบิดมือเบิดเงินคนกะ
ข้าวงาม มันแงนบ่ได้ติเนาะ
ว่า อย่าหาที่ก็บ่มีเงินแล้ว
20คนเขาได้เฮาสินับเบิ่งก่อนแหม 2 4 2 4 6 8 10 12 14 16 17 18น้องดำ เป็นคนกล้า
จำเมื่อไหร่จะหามันจักง่ายบาดว่า ง่ายเพราะจักกะนะ
แม่นแล้วนะ2 4 6 8 10น้องแนนคนกล้าบ่11น้องแนน12 13 14 15 16 17 18นับใหม่พี่น้องลงนะ2 2 4 6 8 10 11 11น้องแนนเนาะ12 13 14 15 16 17 18 19อีพ่อ แต่ว่าอีพ่อน่ะแบกจกปิดคันนาให้พ่อลูกเจ็ดพี่น้องเอ้ยสงสารมันลาวอะ คาดไทยจะบ่ทันเลย พลังของสุมเฮามันแรงเกิน แน่ก็ลงอีกหน่อยนึงคะแนนนี่ก็มันจังสิบ่ไกลตัดโลด คนมันหลายอยู่แล้ว เออลงกลางหน่อยนึงน่ะเออ
ได้ไหมยาย หาเอายัง
ย้อนหน้าแข็ง
เขาวันไทยฮักข้อบริไทยพูดได้นะ
ไถหักคอพี่น้องเอ้ย
ไทยดำลูก
ไม่ได้ไถกบไว้นะคะ
อ๋อไทยแล้วก็ขาดดำ
เอ้ย
เออมันฮักข้อ ว่าแต่คนร้ายถึงนะ
ขย้อนจะกินย้อนจะถือพ้นเนาะ
อืม
ดึงลงคนละหนาละหนา แล้วโทรมาโทรหาบักดำบักได้อย่าตัดยาวเด้อว่ะ
ยาวโพด มันเขาตัดก่อนบักดำไปแล้วบ่
แม่นตีซุยน่ะเบิ่งใส่เฮาแหน่ แม่นบ่อีซุย
ไผ
ซื้อกับใจบ่
ไปใส่ละ
อย่าบอกด้วยเอาอีกี่ไปด้วย
น้อง
ไปดำแม่ไปลุยไปใกล้ๆห่างกัน ลง แล้วตะเว้นก็เมื่อตะเว้นได้
พี่น้องรถซาเล้งนะ
โดย เป็นอะไร
เลขหนึ่งกับเลขสองเรามันแห้งลืมบอกข้าวดำ
มันเอาไปอยู่บ่
เอาไป
เออ
บอกมาแน่
ก็สร้างมาแล้วมันก็ขับเป็นอยู่บ่มันบ่แห้งมันก็สิเปลี่ยนแต่ว่า
เดี๋ยวเราเปลี่ยน มันบอกไปมันบอกเปลี่ยน
เนาะ ลงให้หนึ่งยุ่มๆรถพี่น้องเอ้ย
น้อง
แพ้เอาแพ้น้ำโซกมานี่
จะพาหัวมือน่ะ แม่พูดเยอะ ไปเอาอะไรโอ้ย เด็กมาจนแดง
พ่อใหญ่เอา
เอาว่าเอาว่ามันหน้าข่อยแข้งมันยังข่อยดับบ่แล้วทงข่อย
อันนี้เห็นแล้ว
แข้งแข้งแข้งว่ะ
บ่บ่แค้นแล้วตะกร้าให้ยาวสิเขาได้เขาดำได้ซะ
ฮะ
ตะกร้าให้ยาวคือสิเขาทางไหน ให้ยาวสิโลกาน่ะ
เขาตามคณะ
เอออ่ะ
มันก็ยากนะพูด เล็กมันอยู่มันอันนั้น
อันนี้มีดเอามาแล้ว ปาดจ้ะ2 4 6 2 4 5 11 2 13 14 15 16 17 18 18 19อีพ่อใหญ่19อีพ่อใหญ่แบกจกขุดคะน้า
ตาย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  ลูกป้ามันได้สี่คนสี่ตัวเลย
เออ เอาจะขาดไทยนำบ่ทันพู้แม่ต้าก็บอกเขานำกันสู้อึดข้าวพี่หน้ากูก็บ่ว่าสู้ดอกเด้อ บอกลูกเจ็ดเจ้านะ เอาเฮ็ดหน้าร้านสิอึดข้าวเฮ้ย
เห็ดบ้านนี้อึดเข่ามันเช็ดนายแล้ว
เห็นบอกกระตุกเจ้านะเขาอันนี้ก็กระตุกแม่ตา อันนี้ก็เสือซาวบัวไล อันนี้ก็โคกอันเจบูเจโบ เขามีได้ หัวปมือแข้งหย่อนหยึกๆว้ายเจ้าเอ้ย
เอาให้ตุ๊กหน่อยนึงแห่มาใส่เดี๋ยว ต้นนะมันมาตุ๊กมาเตะเนี่ย
เฮาก็เอามาให้หน่วยหนึ่งกระตุกค่ะ
โอ้ยเฮ้ย
ย้อนยึกๆบ่ได้เต้นลำวงมาเต้นเด้อพี่น้องเอ้ย
ต้นเฮ้ย แล้วข้างนี้นะอ่อนมาฮะอ่อน
บอกแค่นี้ค่ะไทยในสิบ่ทันแล้ว
มาแทน
โดย
มาได้นั่นแล้วบอกกินลำไยนะบอกย่าสิกอกนวดเอา แม่ก็สิกวดกินละมั้ง โอ้ยดำหน้าแข็งกับพ่อหน้าแข็งเนาะ
อืม ก็อดก็ยังจะได้ถอนคำ
เฮ้ยเปลี่ยนหน้าหน้าครับยังเฮ้ย
เพราะว่าพี่น้องเอ้ยไทยบ่ได้ไทยกบไว้เด้ ไทยหักคอนะมันก็เลยแข็งมันก็เลยหยาสารพัดแล้วเนาะ
ใช่ในหนาไฟใต้ในนำล่างเขายังหวัง
แจกับพ่อ
บ่นั่น
พ่อก็แบกจกผู้ใหญ่เฮาคันหน้าก็ขาดแล้วก็แถมคันหน้าให้ว่าซั่น หน้าก็ดินทรายเนาะว่าตุก
หน้า
แพตตี้
หน้าเจ๊ก็เรายังบ่มาเห็ด
ไปแม่พาเก็บผักขะแยงให้ป้านะ
เพราะมันแข็งนั่น
ฮะ
หน้าเสียวเธอแล้วฉันยังบ่มาเห็ด
เอ้ยก็เรานะทงตัวนี้ป่ะ
อันนี้ของตุ้งเขียวน่ะนั่น
อ๋อโทษพี่น้องก็เสี่ยวกันเรามีหน้าอยู่พี่เนาะ นี่พี่น้องก็นี่
แม่ต้องสีเห็ดบ่
เอ้ย ไอ้ลุยปักไอ้ดีได้กกขาวเจ้าล่มมันผัดได้มันให้กับแข็งอยู่ฮะ เงือกเงือกลงโลด เออ น้องหวานบ่ได้มามื้อนี้ บ่ได้มาก็ดีแล้วเดี๋ยว แล้วลุงบ่มีเงินจ่ายอีก
ป้าน่ะหน้าไว้เพิ่นเลยแหละ
เออ เขาเฮียนของได้แล้วปีนี้นะ อืม บ่ได้เข้า อ๋อก็สบายดีแล้ว เอื้อยได้ห้องได้เอื้อยนะ มอยังปีนี้ เฮียนเจ้าบ่คือคนให้ลูกละบาดนี้ เหลือแต่มีด อีน้อยเหลือแต่อีน้อยไอ้มีดห้องได้ไอ้มีด
เจ็ดจบแล้ว
ไอ้เจ็บอ้าวไอ้มีดก็จบแล้วโอ้ย หน้าแข็งจนเยือกไปจน รถไถกับข้างไงเด้อแม่ตา เสียงรถไถข้างไว้หน่อยๆแล้วมันยอมจนเจ้าบ่จัก
ย่านอยู่
แม่แล้วนะ เครื่องจักรยังค้าง
แข็งมันว่ะ
แข็งแข็ง
เออ แหลดมาแข็งแข็งอยู่กันนะคนน่ะบ่มือน่ะหูแดง
อืม
อุ้ยสุดยอดเลย
สงสาร แต่สงสารหัวผมมือ
ตอนจะกินข้าวตอนจะกินข้าวนะกะสิเว้า
อ้าว
ยังไห้หนึ่งกำลังมาไทยไห้นี่แล้วเนาะ
อ้าว
พันแล้วมันว่าเบิ้งเขาอยากกินข้าวแล้วทานไทยกล้วยออก
เออ
<laughs> น้องดำไทยบ่ได้แล้วให้
โอ้ย
ทานไทยออก จอดเรียกมาเพราะว่าออกแล้วว่าสั่นแน่วะ มันจะให้คนผักกินข้าวแล้ววันนี้
แม่นแล้วนะ แม่ครัวก็จะบ่ได้หยุดโทรไปเร่งอยู่จนว่า โพดโพจิโตกับแถวห้อง บ่มีเขาไปไปนี่มันโทรมาเร่งอีสันไป ส่งอันนั่นล่ะส่งอันนี้แล้วก็เพ่ขวดน้อยแล้วก็เพ่ขวดใหญ่เลย ของเขาทุกสี่ซองเขาเฮ็ดของอันพ่อแค้นว่าซอง เบอร์ดี้เพิ่นเอาอีดอกเจ้า
ก็น้ำพังจ้ะค่ะ เต็มเต็ม
โอ้
ใช้งาน
โห
แม่มีแตะกาบลำไยบ่ พวกว่าลายกินเบิดบ่
อืม อี
ขอบมกขอบใจหลายๆเด้ออัน
ขอบใจหลาย
เซฟอันทั้งอาหารก็ดี
แม่น
แล้วก็ทั้งบัวเนาะส่งพร้อมเด้อกับเขาวเรีย
อืม
อยู่ดีมีแห้งลำด้วยของเก่าเด้อ
บ่มีกับ กินข้าวเช้าสี่ค่ำดอก
น่ะ
แล้วก็ลงมือแล้วเออ
ย่านนี่บ่ได้กิน
ห้องหมูก็ต้องย่างก่อนจังมาขัวแม่นบ่ล่ะ
แม่นน่ะ
แพตตี้ผู้คนมาพุ่น คนกล้าออกไปไว้บอลเร็วๆ คนไปคนไป
บ้านน่ะหน้าออกง่ายๆออกไงออกวันนี้
เออไอ้ลุยเร็วๆไอ้ลุย
เดี๋ยวนะหน้าเบิดแหละ
คนออกคนออกแล้ว มันแข็งพี่น้องนำออกไปบ่มาเด้อ
หัวแทบบ่
ถ้าแม่นฝนตกลิ้นเห็นกันในเออตุกเอ้ย
โอ้ยคนต้องรีบแหงปาก
เออมุนแต่ว่า ย้อนไปหยึกหยึก ดำนาย้อนยุก
อีหลีสิเฮ้ยไปลองปักบอกไว้ อีโตสิปักลงบ่ ยังเป็นน้อง
เออหากหัวในกับเราอยู่ทางพี่เนาะ
ไปกันปักลงบ่ละ
ตรงพี่
แค่หัวผมมือโอ้ย โอ้ยไปทางอี เป็นน้องหรือเป็นเอื้อย
แพตตี้มาคนเอาก้าออก เอาคนปากกาไปยายเร็ว
คนได้ปักบ่ละ
ไงน้ำไผ่เด้ออันนี้เยอะอันนี้ออกนอกกลุ่มเด้อ
อะไรล่ะญาติใช้เสื้อได้ปักบ่ละนี่โอ้ยโลด
อันนี้นอก
ไผขาแทบบ่ทันหมดแล้วพ่อใหญ่ลูกเจ็ดเจ้าเอ้ย แพตตี้ไผสิดำหน้าสู่ลม โอ้ย
บ่แม่นบอกก็ดีบอกก็อยากกินมันท้องหมูแน่มันหลาย
ลูกขาเอ้ย พี่น้องจ้า วันนี้เราก็สิได้ลาเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ อยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี ไปแล้วพี่น้อง
ครับ